สวัสดีค่ะ กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ ขอนำเสนอการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนธันวาคม รายงานปริมาณธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละสอง โดยสหกรณ์ในภาคการเกษตร ปริมาณธุรกิจที่ทำได้ร้อยละ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง สหกรณ์นอกภาคการเกษตร ปริมาณธุรกิจที่ทำได้คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดเก้าแปด และกลุ่มเกษตรกร ปริมาณธุรกิจที่ทำได้คิดเป็นร้อยละ สิบสี่จุดเก้าศูนย์ การติดตามงบทดลองประจำเดือนที่ค้างส่ง รายละเอียดดังนี้ พื้นที่หนึ่ง จำนวน ห้า แห่ง และพื้นที่สาม จำนวนทั้งหมด สี่ แห่ง โครงการหรือกิจกรรมการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด ของกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์จำนวนทั้งสิ้น แปด โครงการ รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร เป้าหมายสหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด โดยมีกิจกรรมที่จะจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ให้กับสหกรณ์ตามบริบทของศักยภาพของสหกรณ์ ซึ่งจะดำเนินการในช่วงไตรมาส สอง ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอง โครงการยกระดับสถาบันเกษตรกรให้เป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร เป้าหมายได้แก่ สกย บ้านเขาซกจำกัด โดยจะมีการประสานงานการเข้าร่วมในการฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆของกรมส่งเสริมสหกรณ์ ซึ่งจะจัดในช่วงไตรมาส สอง ในเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สาม โครงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการผลิตและการขนส่งของสหกรณ์เพื่อเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการ โดยมีเป้าหมายที่ สกต ธกส ชลบุรีจำกัด ซึ่งกิจกรรมจะเป็นการประสานงานการเข้าร่วมฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้สหกรณ์จัดทำแผนการปฏิบัติงานขับเคลื่อนกิจกรรมโลจิสติกส์ ซึ่งจะดำเนินการในช่วงไตรมาส สอง สี่ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพอาหารสัตว์ในสหกรณ์ เป้าหมายได้แก่สหกรณ์โคนมบ้านบึงจำกัด และสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ชลบุรีจำกัด กิจกรรมจะเป็นการประสานงานเข้าร่วมประชุมการพัฒนาอาหารสัตว์เพื่อลดต้นทุน พร้อมสำรวจและจัดทำข้อมูลธุรกิจอาหารสัตว์ของสหกรณ์ โดยจะดำเนินการในช่วงไตรมาสหนึ่ง ห้า โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของสถาบันเกษตรกรและสมาชิก โดยมีเป้าหมายได้แก่สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่คทชจำกัด ซึ่งเป็นกิจกรรมการเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับ พร้อมจะเสนอโครงการเพื่อดำเนินการต่อยอดด้านการส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์และการตลาด ซึ่งกรมจะจัดประชุมครั้งที่หนึ่งในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หก โครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ ซึ่งมีเป้าหมายได้แก่แปลงใหญ่ปั๊มน้ำมันอำเภอบ่อทอง และแปลงใหญ่ยางพาราอำเภอบ่อทอง โดยเป็นกิจกรรมการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาด ระยะเวลาดำเนินการจะจัดประชุมในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ด โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร โดยมีเป้าหมายได้แก่สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอหนองใหญ่คทชจำกัด สหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินอำเภอบ่อทองคทชจำกัด และพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคลองตะเคียน โดยเป็นการจัดประชุมคณะทำงานด้านการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดระดับจังหวัดจำนวนทั้งสิ้น สี่ ครั้ง แปด โครงการส่งเสริมการเป็นหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคเอกชนของสหกรณ์และชุมนุมสหกรณ์เดินรถ โดยมีเป้าหมายได้แก่สหกรณ์เดินรถพัทยาจำกัด สหกรณ์แท็กซี่โลมาพัทยาจำกัด และสหกรณ์แท็กซี่พัฒนาบ่อทองจำกัด ซึ่งกิจกรรมจะมีการจัดประชุมทั้งสิ้น สอง ครั้ง เป็นการจัดประชุมเพื่อจัดทำแผนพัฒนาศักยภาพสหกรณ์ และจัดประชุมเพื่อเชื่อมโยงหุ้นส่วนเศรษฐกิจกับภาคเอกชน ซึ่งระยะเวลาดำเนินการได้รอกรมส่งเสริมสหกรณ์ชี้แจงอีกครั้ง